กินข้าวเสร็จครับผม
แล้ว
รอ
เอง ฝนได้ละหนักเลย ของเขาเอง ของนั่นเด้ ถึงเอง
อ๋อ
เอามาส่งเร็วลูก
กินว่ะ
เร็วลูกไป
กินใบใหม่
เอง
<coughs>
ไปลูกเร็วลูกไปเร็วเร็ว
มีแตะเหล่านี่กินวะนี่ <laughs> นี่เมาวะ
ลูกไป
เอามันคือกินอันนี้ครับผม
กินครับกินครับ
นี่มันใบนี่ไหม
ใบครับใบล่ามกินใบส้มมอนกินครับ
เออ
ใบโกนก็กิน
เออ
ครับ
ทำไมไม่เอาลงให้มันกินครับ
ครับเดี๋ยวจะลงให้อยู่ครับมันยังไม่ทันได้นั่นบันไดตอนแรกมันยังไม่ทันได้เด็ดมันต้องกินใบแก่ๆจากน้อยครับถ้าใบอ่อนนั่นแหละมันเหี่ยวเร็วครับ
หืม เหรอ โอ้
อย่างนี้มันจะกินได้วันสองวันถ้ากินไม่หมด
อืม ใบอ่อนนี่ตัวมันเป็นได้กินแซ่บไหม
ครับอย่างเงี้ยครับกำลังแซ่บ แบบนี้แหละครับ
อืม
ไปลูกไปลูกไป เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูก ไปกินลูกไปไปง่ายง่าย ลูกเร็วลูกเร็ว ไหนไหนไหนพา ไปลูกไปไปเอาพวกนั้นไปลูกไปไปฟังให้คุณ เอาลูกไปเด้อ มาอย่าเร็ว ไปเร็ว ลูกมาลูกมามา เร็วเร็วเร็ว
อืม
ไปลูกมาแล้วมามามา ไปลูก ไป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 
กินเลยอ่ะ ใบไม้อะ
แน่แน่ ไป ไปกิน เด้งเด้งเด้งเลยลูก
ไม่มีหญ้ากินเลยครับ แห้งแล้งมาก ตรงนี้ เขาจะกินแต่ฟางครับ น้ำก็ ขาดแคลนครับผม ควายฝูงนี้เยอะนะพี่น้อง น่าสงสารมาก มันอยู่ในจุดที่แห้งแล้งครับไม่มีอะไรกินเลยครับผม น้ำก็อยู่บนสระก็แห้งขอดแล้วครับใกล้จะหมดแล้ว <laughs> กินใบไม้ครับ ลุมกินใบไม้ <laughs> มีมดแดงด้วย จะเอามันไปผูกไหนครับ
ครับ
จะเอามันไปข้างโน้นเหรอ
ครับอยู่นี่แหละครับแต่เขาฟังมาให้ครับ ผมจะไปธุระในเมืองจะเข้าครับ อยากให้เมียดู
ครับ
ฟังก็ใหญ่ให้ครับ น้ำมีน้ำแข็งไว้วุ้นนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ก็จะได้เข้าบ้านครับนั่นไปเข้าบ้านครับข้าวเดียวครับไป แต่ได้นั่นดู แน่แน่คนตาลูก ไปเดี๋ยวฟังไปให้
เมื่อวานนี้เสียเวลาทั้งวันครับ <coughs> เสียเวลาเกือบ3 ชั่วโมงครับผมในการไปซื้ออะไรมาเปลี่ยนนะครับ เจ้า แคทครับผม320เป็นเพลาตัวเดินครับ รูด วันนี้ก็ ที่จริงแล้วถ้ารถไม่มีปัญหาอะไรก็ ถ้าได้ทำแต่เช้าก็น่าจะจบเมื่อวานแล้วครับผม ก็เลยต้องซ้ำครับวันนี้ เหลืออยู่ราวๆ50-60 เที่ยวได้ครับผม ก็จะจบ ช่วงก่อนเที่ยงนะครับ น่าจะจบช่วงเที่ยงพอดีนะ น้ำมันเติมเข้ามา 6,000 ครับ เติมเข้ามาทำงานนี้ 6,000 บาทนะครับ ไม่รู้ว่าจะพอไหมพี่น้อง ต้องดูก่อนครับ ตันโหลนเหลือ น้ำมันกี่ขีดครับ วันนี้ ถ้าเสร็จก่อนประมาณเที่ยงหรือบ่ายนี่ เสร็จครับผมพอครับ คันหนึ่งยังไม่มาครับ เสียทูล ดินแข็งครับ ลุน น้ำมันเหลือขีด ฮะ เหลืออยู่ประมาณ 70 เที่ยวเป็นตาพอวะ ฮะ หมู่ตูสิเอาน้ำมันไปถ่าให้พุ่นเด้อ เดี๋ยวเพิ่นสิเอารถมาฮับแล้วครับ ไปหม่องเก่าเฮา เป็นเกียร์แบบอินโคชัตเทิลครับ ค้างรีด เอาแค่นี้ครับ อ้าว ไปไม่ได้แล้วทีนี้ <laughs> มันเฮ็ดหยังวะ <laughs> เฮ็ดหยังไว้ รถดำ รถดำถอยขึ้นบ่ได้วะเนี่ย <laughs> ถอยแรงๆ ถอยแรงๆ เลย โอ้ย <laughs> ไปอาลาดเลยบัดนี้ มันบ่ค้างรีดให้เลยแหม ยกดั้มขึ้นอีก ยกดั้มขึ้นอีก ไปจวดจวดบัดนี้จวดจวด เออ <laughs> โอ้ย เอา โอเคครับผม คลิปนี้เดี๋ยวพาไปดูไอ้นั่นก่อน M62 ก่อนครับ บ่เคยรีวิวจักเทื่อครับ M62 เนี่ย